ไปกันดูกันที่สถานการณ์ในต่างประเทศกันบ้างนะคะ เพราะว่าสื่อต่างประเทศหลายสำนักนั้นได้มีการรายงานข่าวออกมานะคะว่าอดีตประธานาธิบดีจีนนายเจียงเจ๋อหมินวัย แปดสิบสี่ ปีได้ถึงแก่อสัญกรรม แต่รัฐบาลจีนรวมทั้งสำนักข่าวซินหัวยังไม่มีการยืนยันหรือรายงานในเรื่องนี้ออกมาแต่อย่างใดค่ะ เมื่อวันที่ ขออภัยค่ะ ประชาชนที่ได้ชมข่าวพิธีฉลองครบรอบ เก้าสิบ ปีการสถาปนาพรรคคอมมิวนิสต์จีนเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา ล้วนตั้งข้อสังเกตว่าอดีตประธานาธิบดีเจียงเจ๋อหมินไม่ได้มาร่วมงานสำคัญครั้งนี้ ซึ่งถือเป็นงานที่รวมอดีตผู้นำระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์จีนทั้งหมด หลังจากนั้นไม่นานข่าวลือแพร่สะพัดว่าอดีตประธานาธิบดีเจียงเจ๋อหมินซึ่งขณะนี้มีอายุ แปดสิบสี่ ปีได้ถึงแก่อสัญกรรม หรือป่วยหนักจนไม่สามารถมาร่วมงานสำคัญได้ โดยสำนักข่าวตะวันตกอย่างไทม์และ บี บี ซี ได้ตั้งข้อสังเกตถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามรัฐบาลจีนได้เซ็นเซอร์ข่าวสารเกี่ยวกับผู้นำระดับสูงทั้งหมดทำให้ไม่สามารถยืนยันความเป็นไปของอดีตประธานาธิบดีเจียงได้
ล่าสุดในวันนี้สถานีโทรทัศน์ เอ ที วี และหนังสือพิมพ์ Apple Daily ของฮ่องกงค่ะได้รายงานว่าอดีตประธานาธิบดีเจียงเจ๋อหมินถึงแก่อสัญกรรมแล้ว ส่วนสถานีโทรทัศน์เฟิ่งหวงของฮ่องกง อ้างความเห็นของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์ที่ไม่เปิดเผยตัวว่า อดีตประธานาธิบดีจีนป่วยหนัก รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลของกองทัพที่กรุงปักกิ่ง โดยอดีตประธานาธิบดีเจียงเจ๋อหมินเป็นผู้นำรุ่นที่สามของจีนต่อจากเหมาเจ๋อตุงและเติ้งเสี่ยวผิง โดยเขาเป็นประธานาธิบดีจีนในช่วงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันสาม และเป็นผู้เสนอนโยบาย สาม ตัวแทน ซึ่งเปิดทางให้นายทุนและปัญญาชนเข้ามามีบทบาทในพรรคคอมมิวนิสต์ได้ อดีตผู้นำจีนวัย แปดสิบสี่ ปีผู้นี้ปรากฏตัวผ่านสื่อครั้งสุดท้ายในพิธีสวนสนามวาระครบรอบ หกสิบ ปี การสถาปนาประเทศจีนเมื่อปีที่แล้วค่ะ
ข่าวลือการอสัญกรรมของอดีตประธานาธิบดีเจียงเจ๋อหมินส่งผลต่อการผลัดอำนาจผู้นำจีนในปีหน้าเนื่องจากว่าประธานาธิบดีเจียงเป็นผู้นำกลุ่มเซี่ยงไฮ้ที่มีบทบาทสูงยิ่งในการเมืองจีนในฐานะกู้อำนาจที่สนับสนุนแนวทางทุนนิยมและใกล้ชิดตะวันตกค่ะ